ในคณะกรรมาธิการเนี่ยก็ยังต้องมาถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผล ว่าสมควรที่จะยกเลิกไหมหรือว่าสมควรที่จะไม่ยกเลิก ก็ยังเถียงด้วยเหตุด้วยผล โยนไปให้ประชาชนประชาชนจะรู้อะไร ก็ไม่มีความรู้นะครับก็มาอยู่ที่กระแสในการที่ว่า รัฐบาลหรือพรรคการเมืองไปหาเสียง นะครับแล้วก็กากันตามสี่ใบไม่ได้กากันง่ายๆนะนะครับให้เห็นภาพตัวนี้ทีนี้เราก็ต้องดูว่า เวลามันเกิด เอ็ม โอ ยู สี่สาม เนี่ย ขอประชาชนไหม ไม่ได้ขอแต่เวลายกเลิกมาขอ นี่คือ เล่ห์เหลี่ยมของการเมืองที่ประชุมกันอยู่เนี่ยคณะกรรมาธิการของสสเนี่ยก็เพราะ ชัยชนกชิดชอบเป็นคนยื่นแล้วก็ถึงตั้งคณะกรรมาธิการมาพิจารณา นะครับเนี่ยผมถามบอกว่านี่ไง นะวิธีออก นะวิธีหนีความรับผิดชอบก็โยนไปใส่ประชาชน